พ่อค้าขายไก่ยามมื้อแลง ครับยามมื้อแลงร้านปิดแล้วครับอันนี้ อันนี้ก็เฮ็ด ครับ
บรรยากาศยามมื้อแลงบ่เนาะ
หมูย่างตอนนี้ตอนเช้านะครับนี่ นี่ครับเป็นหมูสามชั้น ครับเฮ็ดไว้ขายตอนเช้าๆ
มาปิดไก่เนาะ
นี่ครับเป็นปีกไก่ปีกไก่ที่หมักด้วยสูตรเด็ดครับนี่
อยากไกลก็อยากให้มันหลายปี
ไม้ละสิบบาท ใส่ไม้เสียบไม้เบอร์หกบ่ยาย
จะไม่เสียบตัว
อ่าไม้เสียบ นี่เบอร์หก โอ้โหนี่
ต้องไปภูเก็ตเลยว่าแดงแดงแดง เออสุดลายเป็นงานในเป็นอาทิตย์ละจนครบวันพุธวันพุธละไม่ว่าได้เงินเดือน
เขาบ่จ่ายจั่งใด นี่เพิ่นมาซื้อไก่ย่างครับ
ในหมู่บ้านเนี่ย
ครับใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เครื่องบินใหญ่ขึ้นไปนำครับ นี่ครับยามมื้อแลงก็ลูกค้าเขามาซื้อไก่ย่าง
โอ้ยคนหนาคนหลังเลย เงินไปหนึ่งเดือนไม่หรอกเขาเบิกคนละนี้ เอามาคุณเบียร์อะไร